ตัวละครผมเนี่ยจริงๆ ต้องลองไปดูก่อนนะ ขอชนะเหอะวันเนี้ยสักรอบ จี เอ็ม ไอสัตว์สุ่มตัวละครกากๆไม่กูมั่งไอ้เหี้ย
รู้สึกแปลก
เจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อน
ทำไมรู้สึกว่า
ว่า
ไม่มีราศีเลยวะห้องนี้ไอ้สัส
ๆอะไรอะ เออ <laughs>
<laughs>
ไอ้โต้เหรอ
มีลูก มีลูกเจี๊ยบกลางห้องเนี่ย
ไอ้โต้เหรอ
กูโดน กูโดนแน่
อะไรพี่
ไอ้โต้มันใส่ช้างน้อยอะ ตัวอีกตัวนึงน่าจะไอ้ไอ้อูถึงข้างบนตรงนี้
ๆอาจจะเป็นผมก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ยูสี่ไหลดีฝ่าแค่นั้นแหละ
ไม่เกี่ยว
อ่าเหี้ยอะไรกูเสี่ยงอีกอะ
เอาละ
สวยงามพระรามเก้า ตัวอะไรตัวเอง
ขอวิ่งดูหน่อยดิ
ตัวด้วงตัวใหม่โคตรเท่พี่ช้างเราที่เข้ามา
ตัวอะไรนะ
ตัวไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่เป็นตัวดาบอะนะ
ด้วง ไม่ไม่สันจีพี่สันจี
ไอ้ทาน
มีหมาเช้าเช้าด้วยอะ
ไอ้ทานก็เท่
มีสองตัวเท่ๆด้วงกับหมาเชา
ทาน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 ไอ้ทานดาบก็เท่
สวยสวย
หมาเช้าเช้า
ออ
หมาเช้า
มันเหมือนอา
ร่าข้างหลังมันเป็นไฟ
เช้าใส่หูกระต่าย
อาชีพใส่กรงเล็บเหรอพี่
วงกลมไหม
<chuckles> ไม่ไอตัวนั้นอะทาม
ไอ้เชี่ยมันมีปลาวานปลาวานปราสาทหรือศาสตร์อย่างเท่เลย
ตัวตัวละกี่บาทอะประวัติประสาทอะ
อยู่ที่ดวงอะ
ตอบยากเลย
มันอาจจะแค่สามพันเพชรก็ได้
ตีราคาไปสามพันเพชร
ใช่ แต่อยู่ที่ว่าจะกี่สามพันเพชรเท่านั้นเอง
กี่ชุด
ที่ที่เท่าไหร่
เอาวะลองดูดิ ทีมเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเต็มแป๊บนึงวอกันวอกัน
ก่อนเลย เยอะก่อนเลย
วอกันวอกันวอกัน
เหี้ย แปลกๆว่ะ
ไอ้เบอร์ยี่สิบเอ็ด
มังกรสักตัวยังไม่มีเลย
ไอ้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนี่พี่เป็นนอตแน่ไอ้สัส
โอ๊ยโอ้โหออกแล้วพี่
จะใส่ใครวะเนี่ยจะใส่ใครได้มาเนี่ย
ตายเออไว
จะใส่ใครได้บ้างวะเนี่ยจะใส่ใครได้บ้างวะ หาหาหาเก็บไปหนึ่งวะเก็บไปหนึ่งไหม หาอืมไปหนึ่งสองไหมสองเฮ้ย ไอไดเลม่ามึงโหดไปปะเนี่ย ไดเลม่าโหดไปนะ เอ้าเฮียทำไมนิ่งวะ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยติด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 
เป็นอะไรเนี่ย
โดนยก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 ยกห้าเลยนานเนี่ยนะนะ ไอ้เชี่ยยกผมยังไม่ลงเลยจนมาเออมาตะ
เฮ้ยเก้าแปดศูนย์สี่อะเก้าแปดศูนย์สี่อะฮะ
ไอ้ไอ้ช้างนี่หว่าไอ้ที่ช้างตาย
โอ้โหตาย
เก้าแปดศูนย์สี่ฮะ
เออไอ้เหี้ย แม่งยกผมเป็นนาทีไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โห สูสียิบหายยี่ห้าต่อห้า
ใส่มันดิใส่มันใส่มัน โอ้โหกี่ตัววะเนี่ย
โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้เรียกซูซีเลยนะ
สิบแปด
มีสูสี
แอสซิสสอง
ห้องเนี้ย
ไม่อีกห้องหนึ่งอะ
ห้องสีคิวพอกันเลย แต่ธงไปแล้วห้องกูอะธงวิ่งไปแล้ว
คือถ้าเกมนี้ยึดธงคือจบใช่ไหม
ยี่สี่สิบสองต่อหก
ยี่สิบสี่เฮ้ย
นั่งยืนอยู่บ้านดีกว่ามั้งเนี่ย
นำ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 
สี่ต่อสิบเจ็ด
โอ้ไอ้เหี้ย
ห้าสี่สิบแปดต่อเจ็ดละ
อันดับ
ตัวไหนวะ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 
อันดับสามร้อยเล่นยังไง
อืม
อะไรของเขาวะเนี่ยอะไรอุ๊ย warp warp ได้ด้วยเหรอเนี่ย ใส่กันนักดูเนี่ย
วาร์ปได้ดิเลือดใกล้หมดก็วาร์ปกลับมาใหม่
ทุเลศมึงไม่ได้ warp อะไรสัตว์ติด stun มึงตายซะเถอะ <laughs> บวกช่วยเพื่อนนะฮะ ต้องติด stun นะ โอ้ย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  เรียบร้อย assist หุยรอบนี้เรานำขาดนะฮะ
หกต่อหกสิบเอ็ดแต่เหี้ยเล่นยังไงกันเนี่ย
ห้องกูสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
แบ็กเมดทำอะไรวะนะแบ็กเมดฮะ แบ็กเมดทำอะไร ไปอีกหนึ่ง อุ้ยใครนะ อุ้ย warp หายหมดเลย
แม่หกต่อเจ็ดสิบ
ติด stun นานอะ
เอ้ยเมื่อไหร่เราจะส่งลงได้วะเดี๋ยวพี่
เหี้ย
ส่งมาแล้วไม่เหรอ
ตาย
ยากเลยผมเพิ่งได้
อะไรไม่ส่งเหรอ
ตรง ตรงแล้ว
เพิ่งได้เมื่อกี้
กูติด
พี่เขาทำอะไรของเขาอะ
โอ้
หืม อันแน
ป่วยแล้วกูจะออ่กเวทยังไงพวกนี้
มามานี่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 ด่าปะกูนี่มา
สีสีน้ำตาลไปได้หมดอะ มันไม่ได้บั๊กนะเว้ยเพื่อน
เรียบร้อยอีกหนึ่ง อีกหนึ่งเรียบร้อยอีกหนึ่ง ทำอะไรอะทำอะไรเพื่อนเรา ทำอะไรเพื่อนเราตายซะ ตายซะ
อ่า
โอ้ยคิวเยอะนะคิวเยอะนะ
พาตัวทะลุเข้าบ้าน
แบ็กเมดทำไมไปหลบอยู่ในบ้านวะ เอา assassin อยากจะบวก assassin อยากจะบวกฮะงานเนี้ย แอดอยากบวก <laughs> เค โอ มาจ้ามาจ้า อุ้ยเจอลุมเจอลุมเจอลุม
ผมผมไม่มาผมส่ง
อุ้ยแปดสิบตัวฮะ อุ้ยอุ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเพื่อนมันลุมสามตัว
โอ้โหเหยียดแม่เดอะโคเรียเดอะโคเรีย
น็อก น็อกแม่งไปหนึ่งเลยอ่ะ น็อกไปหนึ่งน็อกไปหนึ่ง
เหยียดเป็ด
อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว สองเก็บสอง เก็บอีกสาม เก็บสาม assist ด้วยโอ้โหแมตช์นี้ฮะตึงจัดจัด
คุณปออยู่ห้องเดียวผมแน่เลยปะ
มันหนีไปไหนวะเนี่ยนั่นอะ
ร้อยสามสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดอะนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ร้อยสามสิบสี่ยี่สิบเอ็ดอะตอนเนี้ย
อ๋อคนละห้อง
โอ้โห assist
อ่ะอันนี้สาม สามต่อสี่สิบห้า เหี้ย กูอ่อนเพลียชิบหายเลยแต่
โอ้ยเก้าสิบเจ็ดแต้มไม่น้องค่าแบบฉลุยเลย
ร้อยสามเก้าต่อยี่สิบสองเกมแรก
ชนะหมดเลยฮะ อันนะ หนีไปไหนวะเนี่ย โอ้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 ย เรียบร้อยชนะ
โอ้ย
โอ้ยผมข้าวเดี๋ยวก็เกือบยี่สิบแล้วมั้งเนี่ย
ขึ้นแพทสองซะหน่อย ไม่ขึ้น
ตัวแบก ตัวแบกฝั่งเรากับตัวแบกฝั่งเขาแบบคนละโลกเลยแต่
ลุย กิจกรรมซ้ำสะ
โอ้ย ดูหลัวฟงภาคไทยจบแล้วอะ
เฮ้ยนักธนูทำอะไรวะนักธนูทำอะไรวะเฮ้ยทำอะไรวะตายไร้สัตว์
วอ
ทำอะไรวะมึงอะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปนั่งอ่านซับ
ตาย
อนาถทั้งสองห้องเลยชีวิตกู
<laughs> มาดิมาบวกกันดิมาดิ เออมาดิเออหนึ่งหนึ่งอ่ะชอบ พี่ขอพี่ขอ
สีน้ำตาล
ไม่ต้องพี่ขอ
สีน้ำตาล สีน้ำตาลเหมือน
พี่ขอ
เหมือนตอนซัมบักอะ <laughs> ยืนอยู่ในบ้านไอ้เหี้ยไม่มีใครออก
พี่ขอ อุ๊ยวาร์ปหนี รอบนี้ได้หินฟรีแล้วล่ะ อุ๊ยอุ๊ยทำอะไรครับปืน เค โอ แม่งวาร์ปอีกแล้ว อะไรของมันวะนะ อุ๊ยวาร์ปอีก
อะไรวะมีแต่สีเขียว
ไอ้หนังสายลับมันก็สนุกดีเหมือนกันนะเพลิน
โอ้โห
ดูจบยังอาจารย์ช้าง
จบละโอ้ดีแต่ทบวกสามสิบไปเหี้ย ไอสายลับกับลุยอะ
ยี่สิบสองต่อสิบเอ็ด
อืม
มันดิ
ไปยึดฐานเลยมะ
ดูเพลินๆดี
เออมันเพลินเออเหี้ยบวกห้าเว้ยไม่ลดสัตว์
ผมน่าจะลบหน่อยๆ
เอา
เกมสองนี่หกสิบต่อห้าแล้วเนี่ย
เหี้ย
ยี่สิบหกต่อสิบสี่
เล่นเกมที่กูเลย
แมตช์ที่แล้วแปดสิบกว่านะ อุ๊ยสองตัวชอบขอ ขอเลยสองตัวอย่าหนีนะจ๊ะ อย่าวาร์ปนะจ๊ะ อย่าวาร์ปนะจ๊ะ ใครทำเพื่อเราวะ อีกหนึ่ง assist ดีมาก ทำอะไรอ่ะอีกหนึ่ง ติด stun ไปอีกหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากบวกเหรออยากบวกเหรอมา อยากบวกก็มา อีกหนึ่ง หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ พวกแม่งชอบเล่นแล้วก็วาร์ปอ่ะ ขอได้ไหม อุ้ยเฮียนี่หนักไอ้นี่หนักไอ้นี่หนัก ไอ้นี่หนักไอ้นี่หนัก เฮ้ยโดนลุมสอง
มึงจะมาแย่งลุมหนึ่งกูไอ้สัตว์ กูเอาบาร์โค้ดมาทับเลยหายไปแล้ว กูยืนชั้นเช้าแล้วไงทำมาแย่ง
ถ้าฆ่าไปบ่อยนี่มันจะได้อะไรปะ
ได้แต้มครับ
แค่นั้นเหรอ
อัพแรงไปเรื่อยอ่ะ
เก็บแต้มไปเรื่อยๆรอจบซีซั่น
พอจบ พอจบซีซั่นมันได้ของอะ
โอเคลุย ลุย รู้สึกสีเขียวมันใจมันห่อเหี่ยวแล้วนะ อะไรของมันอุ้ยหนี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 วาร์ป มันไม่ออกมาแล้วงานเนี้ย มันไม่ออกแล้ว ไม่ออก บวกเนี่ย ใส่เนี่ย อันแน่อยากลองอยากลอง บวกครับ
ขนาดอันดับสามร้อยกว่าแต่ ยังพากูมาเจอห้องแบบนี้กันอะ
<laughs>
ความตึงของฝั่งมันกับฝั่งเราไปเท่ากันเลยพี่มันเนาะ
เจ็ดสิบสี่เฮ้ย จะลองกับพี่ว่างั้นนี่หนู ติดตันแล้วมึงตายแล้วมึงตายแล้วถึงเวลามึงตายแล้ว
แม่งไอ้เหี้ย ฝั่งแม่งสามม่วงไอ้สัส
ให้ลุมนะกูให้ลุมนะ สองลุมหนึ่งก็ได้มานี่เป็นไงสองลุมหนึ่ง สองลุมหนึ่งก็ยังไหวฮะตายทั้งคู่นะฮะ นี่ความโหดของบาร์โค้ดนะฮะอันนี้คืออันนี้แค่ baby นะ อันนี้แค่ baby สองหนึ่งก็ยังไหว อะไรไปไหน <laughs> เรียบร้อยชนะ สองศูนย์